สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าว
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพ้อกันในวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2564 กับข่าวพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับจิรนันท์กันค่ะ ลักษณะอากาศของมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นสิเป็นจั่งใดก่อนอื่นเฮาไปเบิ่งแผนที่ความกดอากาศกันค่ะ ว่ามีปัจจัยหรือตัวแปรอิหยังในขณะนี้ค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะกำลังปานกลางค่ะพัดปกคลุมทะเลอ่าวไทย ทะเลอันดามัน และประเทศไทย มีกำลังอ่อนลง ลักษณะเช่นนี้ก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของบ้านเฮามีฝนลดลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนหรือฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ได้ค่ะ ต่อมาเฮาไปเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมกันค่ะในขณะนี้ค่ะ บริเวณเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในขณะนี้ก็เป็นเมฆเพียงบางส่วนค่ะ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นตอนนี้ค่ะเห็นได้ว่า ยังบ่ปรากฏกลุ่มฝนหรือการก่อตัวของกลุ่มฝน บวกกับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ยังบ่ปรากฏค่ะก็สิเริ่มมีการก่อตัวในช่วงบ่ายฮอดช่วงแลงไปค่ะ ถัดมาค่ะเราไปเบิ่งลักษณะอากาศที่สิเกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของบ้านเฮาก็สิมีฝนหรือฟ้าคะนองเกิดขึ้น ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 20% ของพื้นที่ค่ะ โดยส่วนหลายค่ะสิอยู่ทางด้านจังหวัด เลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และจังหวัดชัยภูมิค่ะ อุณหภูมิคาดหมายสูงสุดช่วงบ่ายของมื้อนี้ค่ะ คาดว่าอยู่ที่ 34 ถึง 36 องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดของมื้ออื่นค่ะ คาดว่าอยู่ที่ 23 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาเราสิไปเบิ่งกันค่ะว่าจังหวัดใดมีอุณหภูมิสูงสุดค่ะ ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดของภาคค่ะอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดมหาสารคามค่ะ 36 องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดของมื้ออื่นอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ และนี่คือคาดหมายสภาพอากาศที่สิเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนค่ะ ตลอดอาทิตย์ค่ะก็ยังคงมีฝนหรือฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ตลอดมื้อนะคะ แต่ว่าโอกาสการเกิดฝนมื้อนี้มื้ออื่นฮอดมื้อฮื้อค่ะ คิดเป็น 20%ของพื้นที่ค่ะ พอวันที่ 21 ถึง 24 ไปก็สิมีโอกาสการเกิดฝนมากขึ้นค่ะ โดยคิดเป็นร้อยละ 30-40%ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมื้อนี้ค่ะก็สิมีฝนตกร้อยละ 20%ของพื้นที่โดยส่วนหลายอยู่ทางจังหวัด เลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม และจังหวัดชัยภูมิค่ะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ระมัดระวังอันตราย ที่เกิดจากฝนหรือฟ้าคะนองตัวนี้ รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพกันค่ะ กลับมาพ้อกันกับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายได้อีกครั้งสำหรับจิรนันท์ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน